อันอันนี้น่าจะได้อยู่ ต้องรอฮะ แต่ไอตัวน้อยเนี่ยต้องเอาก่อนแล้วล่ะ ไม่แน่ฮะ น่าจะฝูงใหญ่อันนี้ โอเคครับผมก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับกับพบรายการชนะทิพย์คลิปทองอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับ เราอยู่ในเกม Dying Light part ที่สองกันแล้วนะครับ ก็ต่อเนื่องจาก part ที่แล้วนะครับ เราจะต้องมาติดตั้งกับดักนะครับ โอเค เปิดฝากระโปรงหน้าแล้วก็ต่อแบตเตอรี่นะครับทำเป็นกับดักโอเคมันคือกับดักเสียงนั่นเองนะครับ นี่เจ็ดมีใครอยู่ข้างนอกไหมต้องการความช่วยเหลือด่วน
Um, I'm outside, working for Spike.
เออผมอยู่ข้างนอกกำลังทำงานให้หนามนะ อืมนั่นเคนเหรอ เอาฟังนะนักวิ่งของเราพยายามยึดที่หลบภัย เขาอยู่แถวมือมา ถูกล้อมด้วย ซอมบี้
Alright, I'm on it.
โอเค ผมไปให้ ช่วยผู้รอดชีวิตที่ติดอยู่ฮะ โอเค นี่จะเป็นซอมบี้ตัวแรก ไม่ใช่ตัวแรกหรอก แต่ว่าตัวแรกหลังจากที่ออกแล้วกันนะเฮ้ย จะล้มนะนะ เหนื่อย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  มันตายยากมากนะครับนะ เพราะว่าตอนนี้คือโหมดยากสุดละ โอ้ หัวแตกไปดี เย้ย ยังไม่มีอันนี้ใช่ไหม ผมมีสูตรนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าตอนนี้ยังใช้ไม่ได้นะฮะ มันเป็นสูตรที่อีกหน่อยเราจะใช้กันบ่อยๆเลยฮะ โอ้โห ซอมบี้เยอะมากท่านผู้ชม อือหือ เดี๋ยวจะเร่งความเร็วคลิปให้แล้วกันนะครับ เพราะว่าจะฆ่าซอมบี้แหละ สาม สอง หนึ่ง เร่งเลยฮะโอเคครับผม เหลือตัวสุดท้ายแล้วฮะ มา โอเค มา เราก็มาเก็บของนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยวตามไปช่วยนะเพื่อน <laughs> ตอนนี้ขอ ขอฟาร์มก่อนแล้วกันนะ โอเคนะครับ เมื่อกี้นะ เราได้ทักษะมาใหม่นะครับ เนาะ เป็นทักษะ อ่า พลังกับ ผู้รอดชีวิตนะครับ โอเค อย่างแรกคือ ประดิษฐ์ของพื้นฐานสำหรับการตัวรอด เช่นสะเดาะกุญแจนะครับ ก็คือ lockpick นะครับ ประทัดดาวกระจาย โอเค แล้วก็ระเบิดขวดโมโลทอฟนะครับ เรียนรู้ไปเลยฮะ ทักษะแรกนะครับ แล้วก็ อ่า อันนี้เป็นหมวด combat นะครับ อันแรกเป็นการโจมตีความแม่นยำสูงนะครับ โดยการใช้อาวุธทู่ๆตีหัวทู่ๆด้วยนะ ยังไม่แหลมนะ เป็นทู่ๆนะ มีโอกาสทำให้เกิดความมึนงง โอเคฮะ มา มันคือ skill แรกที่เราได้รับนะครับ แม่ เยอะจริงเลยโว้ย ไปแล้วฮะ ไม่สนใจแล้ว ไปฟาร์มมาทีนึงแล้วนะฮะ โอเคละ พึงพอใจ พึงพอใจนะฮะ โอเค ต้องไปช่วยเพื่อนละ โอเค เขาแนะนำให้เราวิ่งตามหลังคานะครับ เราก็วิ่งไป เพราะเราคือนักวิ่งยังไงล่ะ โอเค กด A นะฮะ งานที่เราคุ้นเคยกันครับ เยี่ยมไปเลย ก็ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ ก็ คือเรียกว่าเหงาด้วยแหละนะ เวลาเล่นแบบ จี ที เอ บางทีมันก็หมดคอนเทนต์นะครับ ไม่มีอะไรทำนะฮะ ก็เลยโอเค นะ ไหนๆก็มีเกมอยู่ในคลังอยู่แล้วนะครับ เอามาแบบปัดฝุ่นแล้วหน่อย โอเค เราก็จะฟาร์มกันเรื่อยๆฮะ เดี๋ยวนะผมเหมือนผมเห็นอะไรยืน อ๋อไม่ใช่เสาไฟฟ้า โอเค ในนี้มีอะไรไหมอะ ไม่มีแล้วนะ โอ้ยซอมบี้เยอะเลยว่ะ โอ้โห โอเค ข้างบนนี้มีอะไรไหม มีเสียงซอมบี้โดนกับดักฮะ โอ้ เสียงดังแน่ๆเลย โอ้โห เหมือนมีตัววิ่งมาฮะ เราสามารถดักตรงนี้ได้นะ ดักพวกซอมบี้นะ โอเค แต่อย่างแรกเราต้องเข้าไปช่วยเพื่อนแล้วฮะ ตรงนี้
Okay, Jade, I'm here, along with some infected.
โอเคเจดผมอยู่นี่แล้ว เอ่อ มีบางคนติดเชื้ออยู่ด้วยนะ ระวังตัวด้วยนะเคน โอเค เราต้องเคลียร์พวกนี้ก่อนนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นนะฮะ สิ่งที่ผมทำไปก่อนหน้านั้นนะครับท่านผู้ชม นั่นคือเดี๋ยวนะ อ่า ความแรงสิบเก้า ตีได้หกสิบ อันนี้ตี ตีได้เก้าสาม ไม้ตอกตะปู อันนี้มันแรงกว่านะครับ ยี่สิบสี่เนี่ย โอเค อ่า อย่างแรกนะครับ กดตัว R ค้างคือการซ่อมอาวุธเหมือนที่ผมทำตอนสปีดคลิปไปตอนแรกนะครับ โอเค เวลาที่เรากระโดดตีนะครับ จะมีโอกาส อ่า ติด สถานะมึนงงมากขึ้นนะครับ เป็นการตีจากที่สูงลงมานะ เริ่มเคลียร์นะครับ สปีดคลิปเหมือนเดิมฮะ เรียบร้อยฮะ เคลียร์ครับสำหรับด้านนอกนะ ไปช่วยเพื่อนกันก่อน เสียงแปลกๆ ว่าเลย
Oh man, I think it's too late for this guy.
โอ้ยคิดว่ามันจะไม่สายไปสำหรับชายคนนี้ โอ้ย โอเค จัดการซะอย่าให้เขาต้องทรมาน มันหรือผมเนี่ยฮะ ทรมานเนี่ย โอ้ เรียบร้อยเลยฮะ คลิแตกนะครับ ได้ท่อน้ำมา
Okay, it's done.
โอเค เรียบร้อยแล้ว
Fuck.
บ้าเอ้ย ไม่เป็นไร คุณไม่มีทางเลือก เขาไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปแล้ว โอเค คุณต้องเปิดไฟตรงนั้นนะ ทำให้มันกลายเป็นสถานีปลอดปลอดภัยสำหรับตอนกลางคืนนะครับ ทั้งเราแล้วก็นักวิ่งคนอื่นจะได้มาใช้ที่นี่ได้ โอเค คุณได้ปลดล็อกนะครับ จี อาร์ อีมา
Ah, shit.
โอเค แย่ละ ชุดชุด
Uh, almost. Just give me a second.
เอ่อ ผมขอเวลาแป๊บนึงนะ จี อาร์ อี ติดต่อมานะครับ ต้องไปขึ้นบนหลังคานะครับ โอ้ ทำไมกระตุกล่ะ โอ้ frame rate ร่วงฮะ เหลือสามสิบ สี่สิบ ประมาณนี้เลย frame rate ร่วงเลยครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยว overclock การ์ดจอเพิ่ม <laughs> โอเค CPU overclock ไปสุดแล้วนะครับ
Crane here.
นี่เครนครับ รายงานมา
Okay, I met this doctor, scientist type.
โอเคผมได้พบ อ่าผมได้พบ <laughs> ผมได้พบกับด็อกเตอร์นักวิทยาศาสตร์
They've got him set up in a sort of research trailer, and he's working on a cure for the virus.
ก็คือเขากำลัง
His name is Zere.
ทำยาต้านไวรัสนะนะ
Hello?
ฮัลโหลได้ยินไหม
Do you copy?
Affirmative.
รับทราบวัตถุประสงค์ลองถูกเพิ่มแล้ว
Secondary objective added. Maintain your cover and secure all of his research.
เก็บข้อมูลตัวตนของคุณไว้ รวบรวมงานวิจัยของเขาทั้งหมด
Your stolen file still takes top priority though, right?
รับทราบ ไฟถูกขโมยไปของคุณยังมีความสำคัญที่สุดอยู่ไหมครับ
Affirmative. We find it unlikely that a single researcher working out of a trailer could produce any significant results.
เอ่อ เป็นไปไม่ได้หรอกที่เขาจะ ทำงานจากรถพ่วงได้สำเร็จนะนะ
But if he does, we want to see it.
แต่เขาจะทำได้ ก็คือประมาณว่าให้เราเก็บข้อมูลไว้ ก่อนนะครับ
Jade, it's done.
ไม่ว่าจะเป็นยังไง
We'll need to prepare more places like that one.
เจน เจนผม กลับมาละ
We've got more spots picked out for future safe zones.
ต้องเตรียม สถานที่แบบนั้นเพิ่ม ขึ้นอีก เรามีจุดอื่นๆ ที่เลือกไว้เป็นเขตปลอดภัยในอนาคตอีก
Spike will mark them on your map later.
หนามจะ ทำเครื่องมือ
And Crane, thank you.
แล้วก็เคนขอบคุณนะ
Back to you, Spike.
กลับมาที่หนามหน่อย เอ่อ ตอนนี้ต้องกลับไปที่ฐานหลักแล้ว ติดตั้งกับดักต่อไป ยังมีรถอีกคันอยู่ใกล้
Got it.
ๆ โอเค
The infected are all over the street.
มีผู้ติดเชื้อเต็มไปหมดเลยอะ พยายามอยู่บนหลังคาไว้พวกมันไม่สามารถเดินถึงนายได้
They're all around the car, Spike.
พวกมันอยู่รอบๆรถเลยนะหนาม นายมีประทัดเหลือไหมล่ะ โยนไปตรงฝูงพวกมันเลย สักอันสองอัน เดี๋ยวพวกนั้นก็ถูกเบนความสนใจได้ง่ายๆแหละ โอเค วิธีใช้ประทัดนะครับ กดเมาส์กลางใช่ไหม อ่า แต่กดอะไรค้างว่าถึงจะเป็นเลือกใช้ เดี๋ยวผมให้มันไปตรงนู้นแล้วกัน สองอันก็พอฮะเปลือง รีบทำครับ รีบทำ รีบทำ เสร็จแล้ว เอ่อ เดี๋ยวนะ เย้ย โอเค ขึ้นที่สูงนะครับ พวกนี้มันจะถูกแบนความสนใจง่ายนะครับ โอเค ทางนั้นขอโดก่อนแล้วกันนะ แม่ เมื่อกี้เห็นพอดี อ่า โอเค อาวุธธรรมดาครับ ผู้มีพลังมหาศาลนะครับ อ่า อันนี้รู้สึกจะต้องล่อไปตรงนู้น ไอ้พวกนี้ล่อไปทางนี้ฮะ โอ้แย่ละ แตกไปสองพวกเฉยเลย เหลือประทัดแค่อัน อ๋อ เหลือแปดอันฮะ จากสิบห้าอัน โยนไปที่เดิมซ้ำนะ อ๋อ พวกนี้มันถูกวางอันนี้ไว้แล้วครับ กำหนดเส้นทางเดิมไว้แล้ว ไม่น่าโยนให้เสียเวลาในตอนแรกนะครับ โยนไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวพอไอ้สองตัวนี้ไปก็โอเคละ โยนไปทีนึง โอเค ด่วนๆเลย ด่วนๆเลย ด่วนๆเลย
All done with the car, Spike.
โอเค เรียบร้อยแล้ว หนาม โอเค กับดักอันอยู่ใกล้ๆ เอ่อ
Spike, these freaks are everywhere.
ใครอะไรวะ
If I need to use a trap, how do I activate it?
มีพวกประหลาดอยู่เพียบเลยนะ เออ นาย นายทำไม่ได้ มีภารกิจสำหรับกลางคืนเท่านั้น
Shit. Okay.
โอเค ก็คือประมาณว่าเราก็เป็นความหวังนะ วิทยุเหรอ เดี๋ยวลิขสิทธิ์ฮะ อืม โดนประแจหน่อยเป็นไงล่ะ ประแจเหล็กนะเนี่ย ของแรงของแรงฮะ สวย ตีแต่หัวนะฮะ อย่าผวนนะ <laughs> โอเค เบคลาวากินไป อ่า ได้ใบมีดมาฮะ เบรก เปิดได้ไหม ไม่ได้ครับ โอเค งั้นเรารีบไปจุดหมายต่อไปกัน โอเค ขอโทษนะ โอเค มีที่ไปฮะ โอ้โห เยอะจังเลย ฮึบ โอเค ไม่น่าถึงฮะ แต่ว่าถ้าตรงเนี้ยถึงอยู่ โอเค อยู่ใกล้แล้วฮะเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระโดดอย่างเดียวเลย โอเค มีตัวช่วยอยู่ ในนี้รู้สึกจะมีอยู่ตัวหนึ่งนะ
It's quite a contraption you got here.
อ๋อ กับดักนี้คือการเผานะครับ โอเค เดี๋ยวเราต้องเล่นอะไรหนุกๆหน่อยนะ ตอนที่เราติดตั้งกับดักเสร็จนะครับ แต่เดี๋ยวขอสะเดาะกุญแจนิดนึงนะครับ โอเค โอเค มันจะเจอแล้วเมื่อกี้นี้ อ่า ให้มันตรงกลางนิดนึงนะครับ โอเค ท่อเขียวฮะ โอเค ถ้าท่อเขียวอย่างเงี้ย โอ้ย ผมกด เอฟ สอง เฉยเลย เอ่อ ของเต็มใช่ไหม ตอนนี้เราเอาอาวุธมาได้แค่นิดหน่อยนะครับ โอเค ถ้าเราไม่ได้ใช้นะครับ กดตัว Z นะครับ ถอดประกอบนะครับ เราจะได้อะไหล่มาชิ้นหนึ่งเนาะ แบบนี้คุ้มสุดนะครับ โอเค ที่เราจะทำ โอเค เปิดแทร็ปเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมีอีกนิดนึง อ่า ซอมบี้เหรอ โอเค เดี๋ยวลากมันมารวมกันนิดนึง ไป ไปตัวเดียวเองอะ นี่ฮะ เรียบร้อย ทีนี้แหละไอ้พวกวิ่งมันก็จะมาแล้วฮะ หนีกันเถอะ มีพวกวิ่งมาไหม ภารกิจแรกๆน่าจะยังไม่มานะครับ โอเค ทางนั้นเราค่อยเป็นค่อยไป แต่ผมจำได้ว่าแถวนี้มันจะมีบ้านหลังหนึ่งนะครับ ที่มีกล่องแบบอย่างเงี้ย แต่ว่ามันเป็นกล่องแบบกล่องดีอะกล่องขาวอะฮะ ลืมไปละ มันจะอยู่แบบมุมๆหน่อย ชุบชับ ชุบชับฮะ ประทัดเหลือสามเอง โอเค ถ้าท่อเขียวอย่างเงี้ยน่าสนใจนะครับ โอเค ท่อธรรมดากับขาโต๊ะคงไม่ต้องทำนะฮะ แยกประกอบเลย ได้เหล็กเหมือนกันนะครับ จัดว่าดีไปเลย เอ่อ เดี๋ยวนะ ต้องทำตรงไหนวะ ข้างบนเหรอ ข้างบนนั้นน่ะเหรอ อ๋อ อันนี้ อึ๊บ โอเค เปิดกับดักต่อฮะ กด Q สแกนได้นะครับ เผื่อจะเจอพวกตัววิ่ง เนาะ แต่มันจะสปอตให้เราแป๊บเดียวนะครับ ไม่เหมือนกับโหมดปกติธรรมดา หรือว่าโหมดยากนะครับ มันจะยากขึ้นแบบเรื่อยๆเลย วันนี้เยอะมากเลย กำลังจะกลางคืนแล้วด้วย ขอถีบสักทีนึง มันใช่ มันใช่ โอเค ต้องปีนขึ้นข้างบนเหรอ ปีนขึ้นไม่ได้อะ แล้วเราต้องไปจากตรงไหนอะ เดี๋ยวก่อนนะ ขอปีนขึ้นกำแพงก่อนแล้วกัน เพื่อความปลอดภัยฮะ เออ ผมจะขึ้นไปข้างบนยังไงวะ โดดจากตรงนั้นน่ะเหรอ ต้องขึ้นทางนี้แหละถูกละ โอเค ถ้าดูแล้วเราจะต้องโดดจากตรงนี้ไปตรงนู้น โอเค อ่า ได้จุดแล้ว ครับ
Lights are all set.
ได้สองละ โอเค ได้จุดหนึ่ง ไปเลยฮะ วิ่งต่อไปยาวๆครับ เครนทนหน่อยนะ นายเป็นนักวิ่งอยู่แล้ว สู้ๆ อย่าเพิ่งหน้ามืด นิดเดียวเครน โอเค สวยเครน อ่า อุ๊ย อย่างนี้แสดงว่า ไฟดับครับกินไฟมากเกิน
Spike, the whole goddamn district went down.
ไป
What the hell's going on?
หนาม ไฟดับทั้งเมืองเลย มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เออ ฟังนะ มันมีสถานีไฟฟ้าใกล้ๆนายอ่ะ ไปตรวจสอบทีสิ โอเค เราต้องไปเช็คนะครับ เพราะว่าน่าจะไฟกระชากกันนะครับ คัทเอาท์น่าจะตัดนะครับ
Really put us in a tight spot. We're defenseless here. Plus the safe zone.
ไฟดับนี่มันทำเราแย่จริงเลย ไร้การป้องกันจาก
We need to get the power
รั้วไฟฟ้านะครับ ต้องรีบทำให้มันกลับมาเร็วที่สุด เหมือนผมจะจำได้นะ ตรงเนี้ย เหมือนผมจะจำได้นะครับ มันจะมีพี่เบิร์กอยู่ เพราะนั้นเราต้องฟาร์มก่อนฮะ โอเค ฟาร์มให้ดีที่สุดนะครับ ให้ได้ของแบบของใช้แบบ โอ้โห จังนับ จังนับหน่อย เออสามเอ็ด สามสาม หกสิบ เอิ่ม เดี๋ยวนะ อ๋อ นี่ไง ผมมีอันนี้นี่ว่า อันนี้ท่อถอดประกอบเลยฮะ ประแจขึ้นสนิมขาโต๊ะ ท่อธรรมดายี่สิบแปดเหรอ ถ้ายี่สิบแปดก็อันนี้อยู่นะ ใช้ได้อยู่นะ โอเคสามเอ็ดฮะ งั้นเรา กดอะไรค้างนะ กด โอ้ย ขอโทษขอโทษกดอะไรอะลืม กดอะไรกดแท็บเหรออ่ากดแท็บค้างฮะ มันมาแล้วนี่ไง เวนเนอร์นี่มันอะไรวะเนี่ย โอ้ยหลบให้ไวเลยเคน อ่ะหลบหลังตู้ก่อน มันเห็นปะ ไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอกผมตัวเล็ก ไม่เห็นหรอก โอเคผมว่าเราน่าจะ ทำอะไรสักอย่างนะตอนนี้ผมมีแต้ม skill อยู่หนึ่งแต้ม พอจะทำอะไรได้มั่ง skill วิ่งฮะ อ่ากด spacebar นะครับแล้วไปที่ทิศทางที่ แบบนี้นะฮะแบบทิศทางที่เลือกนะครับเพื่อที่จะ อ่า dash หลบออกมานะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำลายไอ้ตัวเล็กนี่ก่อน ต้องให้มันทุบไอ้ตัวน้อยก่อน ทุบไม่โดนเลย อุ้ยหลบเกือบ เกือบแล้วเกือบแล้วโดนถักถากครับ อุ้ย นี่ไงโดนแล้วทีนึง โอ้ยรอบสองฮะ เออมันทุบไม่โดนสักทีเลย นี่กัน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  เอิ่มเราต้อง dash สองทีอุ้ย รู้รู้ไอ้นี่มันตีดักไอ้นี่มันตีดักไอ้นี่มันรู้เรื่อง มา มันตีไม่โดนอ่ะเอ่อ อันอันนี้น่าจะได้อยู่ต้องรอฮะ แต่ไอตัวน้อยเนี่ยต้องเอาก่อนแล้วล่ะ ไม่แน่ฮะ น่าจะ ฝูงใหญ่อันนี้ ไอตัวนี้รอดเฉยเลย ไอตัวใหญ่ตัวที่เราอยากให้มันตายมันดันไม่ตายเฉยแล้ว เหลืออีกถังหนึ่งเหรอ ตรงนี้มีไหมไม่มีเลย อันนั้นต้อง ต้องตีฮะแล้วก็มาหลบฝั่งนี้เฮ้ยไม่มาจริงเหรอ ถ้างั้นก็เสียฟรีฮะ สู้บ่อยนะรู้แก้วแล้ว เหนื่อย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  ตีได้สองทีครับ แล้วก็ถอย หมดแรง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 จะเวลาแดดนี่คือแรงจะหมดไปด้วยนะ โอเค ทางนี้ตีได้ทีหนึ่งแล้วถอยนะ เป็นการแคนเซิลแป๊บหนึ่ง ถ้าตีได้ไวสุดจะเป็นสามครั้งนะครับ โอเคทักษะพิเศษ combat เพิ่มมาละ อย่างเงี้ยจะตีได้สามครั้งแล้วก็แดดหลบออกมา รอ stamina มาผมว่าเราต้องทำได้ฮะไอตัวใหญ่ อาวุธพังครับซ่อมก่อน นี่เป็นอาวุธที่น่าจะดีที่สุดที่เรามี โอ้ยตีหัวไม่โดนเฉย ชาร์จกันชาร์จกันมี อะไรระเบิดได้มั้งไหม ไม่มีเลยฮะ โอ้ยเรียบร้อยไอ้มันได้อย่างงี้สิเก็บเลยฮะค้อนใหญ่ โอ้โหอาวุธหนักอาวุธหนักว่ะ เออคือใช้ได้ยี่สิบครั้งฮะ บอกเลยว่าโคตรแรงอันเนี้ย โอเคค้นศพได้ฮะ กด F เออเหอเป็นไง ไม่มีนะครับต้องเข้าไปข้างในแหละ เปิดไฟฉายได้ฮะ มีอะไรอยู่ไหมเช็คก่อน โอเคไม่มีฮะ โอเค อันนี้มีไฟครับ น่าจะอันนี้แหละมั้ง เออใช่จริงด้วย สับลงใหม่นะครับ
All right, I've got the substation reset. But if the grid shorted once, you know it could happen again, right?
You leave the electrical engineering to me, okay?
โอเคผม reset ไฟฟ้าย่อยละ
Just get your ass to a safe zone. You're gonna have to spend the night there.
โอเคนายหาที่นอนแถวๆนั้นแหละเพราะมันกลางคืนแล้วนะครับ เฮ้ยกลางคืนนี่แหละหนุกแล้ว แม่งไปกี้พลาดไปหน่อยเดี๋ยวจะล็อกพิกได้ละ นักดาบ โอเคถ้างั้น เอ่อยี่สิบสี่ โอเค ย่อยไปแล้วก็โอ้ย ตกใจเลยนึกว่านี่ลุกมากัด โอเคฮะความจริงประตูโอ้ยประตูเมื่อกี้ออกได้นะเนี่ยเกิดมาได้ไงเนี่ย เคลียร์แล้วไม่ใช่เหรอข้างนอกอะ ล้มมาล้มมา เออตีไม่โดนเลยเว้ย มามาเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆเด็กดีเด็กดีเด็กดี โอ้ยตกใจ เซมาได้ยังไร หมดเวลาของนายแล้วเพื่อน เตะไปเรื่อยๆครับทำให้มันเสียหลักนะ แล้วก็ตีหัวไป โอเค เอาทำไมตัวนี้มันอันนี้ไม่ได้อะ หาของไม่ได้เฉย โอเค คุณยังมีแต้มทักษะที่ยังไม่ได้รับ โอเค อันนี้คืออะไรอะการเตะคุณมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้ศัตรูมึนงงนะครับ อันนี้คือ ล็อกศัตรูได้สามรายด้วยอาวุธขว้างนะครับ กด เมาส์ขวาค้างนะครับ เพื่อเล็งนะ แล้วก็กดปาอาวุธออกไป ใช่ปะวะ ผมเอาเตะแล้วกันนะ เอาเตะมาก่อนนะครับเนาะ อันนี้ยังไม่ได้ใช้ อันนี้กระแทก ไม่ใช่ แรงระเบิดกระแทกแรงเฉยเลย โอเค อันนี้ เอ๊ะ ใช้ได้อยู่นะครับ โอเค โอเคครับผม งั้น part ที่สองก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชม ชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผม บ๊ายบายฮะ